สวัสดีครับเด็กๆพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับ กับ KruKrit Rayong นะครับ คุณครูจะมาสอนการทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ 3.2 การลบโดยการเปรียบเทียบหน้า 75 76 และ 77 นะครับ เด็กๆมีแบบฝึกอยู่กับตัวแล้วหรือยังครับ เด็กๆเรามาดูกันนะครับ ข้อ 1 หน้า 75 เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมและเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบ จากครั้งที่แล้วเด็กๆจำได้ไหมครับว่าเราเรียนเรื่องประโยคสัญลักษณ์การลบไปแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับเรื่องของการนับจำนวนรูปใดๆก็ตามนะเด็กๆยังจำได้ไหมครับว่าคุณครูแนะนำให้นับโดยวิธีการขีดนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆเอาดินสอมาทำการขีดได้เลยนะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 จะเห็นได้ว่ามีกิฟอยู่จำนวนเท่าไหร่นะครับ 8 ถูกไหมครับ เขียนตัวเลขกำกับเอาไว้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะได้นำตัวเลขนี้ว่าไปเติมคำตอบในช่องไหนนะครับ ต่อไปนับหวี 1 2 3 เขียนตัวเลขกำกับไว้ด้านหลังนะครับ ได้คำตอบเป็น 3 คราวนี้นะครับ ในการเปรียบเทียบด้วยรูปภาพนะครับ ให้เด็กๆนำไม้บรรทัดนะครับ มาทำการเปรียบเทียบ เด็กๆจำวิธีการใช้ไม้บรรทัดได้ไหมครับ อันดับแรกเรานำไม้บรรทัดมาวางนะครับ แล้วเอาไปนะครับ ลากเส้นนะครับ เปรียบเทียบโดยการจับคู่ระหว่างกิฟกับหวี เห็นไหมครับ คู่ที่ 1 มาแล้วนะครับ คู่ที่ 2 กิฟกับหวี คู่ที่ 3 กิฟกับหวีนะครับ กิฟกับหวี เอ๊ะ ปรากฏว่าคู่ที่ 4 มีให้เปรียบเทียบไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ อ้าว ดังนั้นนะ จะเห็นได้ว่าจำนวนกิฟนะครับ มีมากกว่าจำนวนหวีนะ เอ๊ะ แล้วกิฟที่ไม่มีคู่เนี่ย มันมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ เด็กๆเรามาช่วยกันนับนะครับ ช่วยกันนับ 1 2 3 4 5 ปรากฏว่า นะกิฟที่ยังไม่มีคู่คือจำนวนเท่าไหร่นะครับ 5 ถูกไหมครับนี่คือกิฟที่ยังไม่มีคู่มีจำนวนเท่ากับ5อ้าวคราวนี้เราจะเห็นได้ว่า เรามีจำนวนตัวเลขนะครับซึ่งเป็นเลขโดดอยู่3จำนวนด้วยกันนะครับนั่นคือ8 3และ5เราจะนำตัวเลขเหล่านี้มาเติมเป็นคำตอบนะครับมีกิฟ จุดจุดจุดอันในช่องสี่เหลี่ยมนี้จะเติมจำนวนเท่าไหร่นะครับ ถูกต้องแล้วนะครับนั่นก็คือ8อัน มีหวีจุดจุดจุดอันในช่องสี่เหลี่ยมนี้ตอบ3อันนะครับเพราะเขาถามหาหวีนะครับ ต่อไปมีกิฟมากกว่าหวี คำว่ามากกว่าเป็นการเปรียบเทียบเมื่อกี้เราเปรียบเทียบไปแล้วนะครับได้มา3คู่ปรากฏว่านะจำนวนกิฟนั้นไม่มีคู่อยู่กี่อันนะครับ5อันเพราะฉะนั้นกิฟมากกว่าหวี5อันนะครับ กิฟมากกว่าหวี5อันนำมาเขียนเป็นคำตอบ ดังนั้นนะเราจะนำนะเลขโดดทั้ง3จำนวนมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับการลบว่าอย่างไรนะครับอันดับแรกตัวตั้งต้องเป็นจำนวน ที่มากที่สุดแน่นอนคือเลข8นะครับ และที่ทำการจับคู่ไว้มีกี่คู่นะครับ3คู่นะครับเราจะนำมาเขียนเป็นตัวลบนะครับและจำนวนที่ไม่มีคู่ก็คือจำนวน กิฟนะที่ไม่มีคู่อีก5เด็กๆเวลาเขียน ตัวเลขเหล่านี้นะครับให้เว้น ห่างจากกัน1นิ้ว1นิ้ว1นิ้วด้วยนะครับถ้าเด็กๆเขียนชิดติดกันเดี๋ยวเราใส่เครื่องหมายไปเครื่องหมายมันไม่สวยแล้วเครื่องหมายมันจะชิดติดกันมากไปนะครับเวลาเขียนก็ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยอ้าวแล้วในการเขียนเครื่องหมายใช้อะไรนะครับให้เราใช้ไม้บรรทัดเอาไม้บรรทัดมาวางทาบนะครับวางไม้บรรทัด ให้เป็นแนวนอนในลักษณะอย่างนี้นะครับวางลงไปเลยนะครับ ทาบลงไปใส่เครื่องหมายระหว่างเลข8กับเลข3นี่คือเครื่องหมายอะไรนะครับ เครื่องหมายลบถูกไหมครับระหว่างเลข3กับเลข5ขยับไปอีกนิดนึงคือเครื่องหมายเท่ากับนะใส่ขีดบนและขีดล่างให้เท่าเท่ากันนะครับ เป็นเครื่องหมายเท่ากับนะเพราะฉะนั้นคำตอบ นะของข้อ 1.1 ก็คือ8ลบ3เท่ากับ5นะครับนี่คือประโยคสัญลักษณ์ของข้อ 1.1 นะครับต่อไปดูข้อ 1.2 อันดับแรกนับจำนวนรูปภาพโดยการทำอะไรนะครับ ขีด 1 2 3 4 5 6 7 เขียนเลขกำกับไว้ 7 นะครับนับจำนวนรูปที่เป็นโบเล็กอีกได้ 1 เขียนเลขกำกับไว้นะครับ ต่อไป ทำการเปรียบเทียบนะครับโดยการจับคู่เราต้องใช้ไม้บรรทัดมาทำการจับคู่นะครับมาทำการจับคู่ วางไม้บรรทัดให้ตรงนะครับไปจับคู่นะครับ ระหว่างโบใหญ่กับโบ เล็กโอ้จับคู่มาได้แค่กี่คู่ครับคู่เดียวถูกไหมครับ แล้ว นะครับ โบใหญ่ เป็นยังไงครับมีคู่ไหมไม่มีใช่ไหมครับเพราะโบเล็กไม่มีมาให้จับคู่แล้วดังนั้น เราจะต้องนับโบใหญ่นะครับที่เหลืออยู่1 2 3 4 5 6เหลือโบใหญ่ที่ยังไม่มีคู่คือจำนวนเลข6ถูกไหมครับ ดังนั้นจะมีเลขโดดอยู่3จำนวนนะ7 1และ6นะครับ มาเติมคำตอบก่อนมีโบใหญ่จุดจุดจุดอันเขียนเลขจำนวนเท่าไหร่นะครับ7อันนี่คือจำนวนเลขที่เรานับได้จากโบใหญ่ มีโบเล็กกี่อันนะครับ1อันนะครับนี่คือจำนวนโบเล็กที่เรานับได้มีโบใหญ่มากกว่าคำว่ามากกว่าก็คือการเปรียบเทียบที่เราจับคู่เอาไว้นะครับดังนั้นเราจับคู่ไว้ได้แค่นะครับ1คู่ ดังนั้นโบใหญ่ยังไม่มีคู่เหลืออยู่กี่อันนะครับ6อันเป็นคำตอบนะครับเหลืออยู่6นะครับ คราวนี้เราก็นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับขึ้นต้นด้วยเลข7เป็นตัวตั้งนะครับและ เลข 1 ที่ทำการจับคู่ไว้นะครับเลข1ที่ทำการจับคู่ไว้ และเลข 6 คือจำนวนที่ยังไม่มีคู่คือจำนวนที่เหลืออยู่อย่าลืมเว้น1นิ้ว1นิ้วนะครับนำนิ้วมาวางทับเว้น1นิ้วให้คุณครูด้วยนะครับ ทีนี้เราจะใช้ไม้บรรทัดนะครับเราจะใช้ไม้บรรทัดไปใส่เครื่องหมายนะครับไปใส่เครื่องหมาย ระหว่างเลข7กับเลข1นี่คือเครื่องหมายอะไรครับเด็กๆถูกต้องแล้วนะครับเครื่องหมายลบนั่นเองคราวนี้ระหว่างเลข1กับเลข6นี่คือเครื่องหมายอะไรนะครับ เป็นเครื่องหมายเท่ากับเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะเวลาเขียนเครื่องหมายเขียน นะเครื่องหมายให้สวยงามนะครับ อย่าให้เป็นเส้นยึกยือยึกยือพยายามอย่าใช้มือนะครับใช้ไม้บรรทัดขีดลงไปให้มันได้เท่าๆกันนะครับ ดังนั้นข้อ 1.2 ก็คือนะประโยคสัญลักษณ์7ลบ1เท่ากับ6นะครับ ต่อไปหน้า76ข้อ2เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมและเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบนะครับเหมือนเดิมเห็นไหมครับ รูปมะม่วงสุกนะครับมะม่วงสีเหลืองเป็นมะม่วงสุกนับโดยการขีด1 2 3 4เขียนเลขกำกับคือเลข4นะครับนับมะม่วงดิบคือสีเขียว1 2เขียนเลขกำกับคือเลข2นะครับต่อไปทำการอะไรนะครับจับคู่เพราะเป็นการเปรียบเทียบเมื่อมีการเปรียบเทียบก็ต้องมีการจับคู่นะครับโดยการใช้ไม้บรรทัดนะครับโดยการใช้ไม้บรรทัดไปทำการจับคู่นะครับ เราก็จะจับคู่ที่1มะม่วงสุกกับมะม่วงดิบนะครับ1คู่ คู่ที่2มะม่วง สุกกับมะม่วงดิบนะครับเอ๊ะคู่ที่3มีให้เปรียบเทียบไหมครับไม่มีใช่ไหมครับถูกแล้วเพราะฉะนั้นเหลือมะม่วงสุกอยู่1 2นะคือจำนวนที่ยังไม่มีคู่นะครับคือ2ดังนั้นจะมีเลขโดดอยู่3จำนวนคือ4 2และ2นะครับ เขาให้คำตอบมาแล้วว่ามีมะม่วงสุก4ผลเห็นไหมครับก็คือมะม่วงสุกที่นับได้มีมะม่วงดิบ2ผลก็คือมะม่วงดิบที่นับได้นะครับ มีมะม่วงดิบน้อยกว่าอ้าวคราวนี้ไม่ได้บอกมากกว่าเห็นไหมครับแต่ในการเปรียบเทียบนั้นเราก็เปรียบเทียบโดยการจับคู่เช่นเดียวกันนะเพราะคำว่ามากกว่าและน้อยกว่านั้นเป็นการเปรียบเทียบโดยการจับคู่นะครับคราวนี้สิ่งที่น้อยกว่าเนี่ย ไม่ได้ถามหามะม่วงสุกใช่ไหมครับแต่เป็นการถามหามะม่วงดิบ ที่หายไป เอ๊ะเด็กๆคิดว่ามะม่วงดิบตรงนี้ที่มันหายไปเนี่ยมันหาย ไปกี่ผลนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับมันจะต้องหายไปเท่ากับ2ผลที่ตรงกันกับมะม่วงสุกที่ยังไม่มีคู่ถูกไหมครับเพราะตรงตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่มะม่วงดิบไม่มีนะครับตรงตำแหน่งนี้นะครับคือตำแหน่งที่มะม่วงดิบไม่มีคู่นะครับตรงนี้ก็ต้องเท่ากันกับมะม่วงสุกแน่นอนเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ2นั่นเองเด็กๆเข้าใจไหมครับว่าเลข2ตัวนี้มาจากไหนนะครับก็มาจาก มะม่วงดิบที่ไม่มีคู่นั่นเองนะครับ ดังนั้นเรานำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบได้ดังนี้นะครับ4เป็นตัวตั้งเพราะเป็นจำนวนที่มากที่สุดนะครับ ตามด้วยเลขนะ ที่มีการจับคู่ไปแล้วคือ2คู่นะครับก็คือมะม่วงดิบกับมะม่วงสุกที่จับคู่กันไปแล้ว และมะม่วงดิบที่หายไปนะครับนะอีก2นะถึงจะ และมะม่วงดิบที่หายไปอีก2นะครับ ก็คือเท่ากับจำนวนมะม่วงสุก2ที่ไม่มีคู่นั่นเองคราวนี้เราก็ไปใส่เครื่องหมายนะครับโดยใช้ไม้บรรทัดนะครับไม่แนะนำให้ใช้มือนะครับขอให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดนะครับมันจะทำให้งานออกมานะสวยงามนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับระหว่างเลข4กับเลข2ใส่ เครื่องหมายอะไรนะครับ คำตอบคือเครื่องหมายลบต่อไประหว่างเลข2กับเลข2ใส่เครื่องหมาย เท่ากับเด็กๆต้องจำให้แม่นนะครับนี่คือเรื่องของประโยคสัญลักษณ์การ ลบนั่นเองนะครับนะ ต่อไปข้อ 2.2 อันดับแรกทำอะไรก่อนนะครับระหว่างสีเทียนนะ กับดินสอเราต้องนับจำนวนก่อนใช่ไหมครับ1 2 3ได้สีเทียนมา 3นะครับต่อไปนับดินสอ 1 2 3 4 5 6 ได้ดินสอมาคือ6นะครับแล้วทำการจับคู่ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบนะครับเราก็จะทำการจับคู่ระหว่าง สีเทียนกับดินสอนะครับคู่แรก นะคู่ที่1ใช้ไม้บรรทัดนะห้ามใช้มือนะครับคู่ที่2นะครับ คู่ที่2คู่ที่3ปรากฏว่า อะไรไม่มีคู่นะครับ ปรากฏว่าดินสอไม่มีคู่ถูกไหมครับเราก็ต้องไปนับจำนวนดินสอที่ไม่มีคู่คือ1 2 3คำตอบก็คือ3ยังไม่มีคู่นะครับอ้าวคราวนี้ไปเติมคำตอบมีสีเทียน3แท่งมีดินสอ6แท่ง เขาเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ มีสีเทียนน้อยกว่า ดินสอ จุดจุดจุดแท่งเด็กๆจะตอบจำนวนเท่าไหร่นะครับ ใช่แล้วครับต้องเท่ากับจำนวนดินสอที่เกินหรือไม่มีคู่ ออกมาตรงตำแหน่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือ3นะเพราะเป็นสิ่งที่สีเทียนขาดไปตรงตำแหน่งนี้เป็นสิ่งที่สี เทียนขาดไปนะครับตรงตำแหน่งนี้ นั่นคือตำแหน่งที่สีเทียนขาดไปนะครับ ดังนั้นเรานำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ ได้ ดังนี้ 6 คือตัวตั้งถูกไหมครับเว้นไป1นิ้ว3คือจำนวนที่จับคู่ไว้3คือจำนวนที่จับคู่ไว้ และ3คือจำนวน ที่ไม่มีคู่หรือน้อยกว่าอย่าลืมเว้น1นิ้ว1นิ้วด้วยนะครับแล้วนำไม้บรรทัดมา ทำอะไรนะครับใส่เครื่องหมายนะครับด้วยไม้บรรทัดไม่ใช้มือนะครับ ระหว่างเลข6กับเลข3คือเครื่องหมายอะไรนะครับ คำตอบคือเครื่องหมายลบ ระหว่างเลข3กับเลข3คือเครื่องหมายอะไรนะครับ คำตอบคือเครื่องหมายเท่ากับเขียนเส้นตรง1เส้นบนกับ1เส้นล่างให้เท่ากัน นะครับ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือ 6 ลบ 3 เท่ากับ 3 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปข้อ 3 เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมและเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบนะครับ และเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบขออนุญาต และเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบ มันจะมีข้อความอยู่ตรงตำแหน่งนั้นนะครับ คุณครูย่อออกมาอีกหน่อยหนึ่งมันจะเห็นชัดเลยเห็นไหมครับ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมและเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบขออนุญาตขยายขึ้นมาหน่อยเนาะ ขยายขึ้นมาเพื่อให้มันเห็นชัดขึ้น ข้อ 3.1 สิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไรนะครับ นับจำนวนก่อนใช่ไหมครับไปดูแอปเปิล 1 2 เห็นไหมครับ ได้คำตอบมาเป็น 2 นะครับ ส้มมีจำนวนเท่าไหร่ 1 ได้คำตอบมาเป็น 1 เห็นไหมครับ นี่คือการเปรียบเทียบจำนวน 2 กับ 1 คำว่ามากกว่าเมื่อกี้เราเปรียบเทียบโดยการจับคู่ใช่ไหมครับเราจับคู่โดยใช้อะไรนะ ไม้บรรทัดในการจับคู่นะครับ ใช้ไม้บรรทัดในการจับคู่ ดังนั้นนะครับ 2 มากกว่า 1 อยู่เท่าไหร่นับ เห็นไหมครับ ไม่มีคู่คือ 1 เอา 1 มาเติม เห็นไหมครับ ไม่มีคู่คือ 1 นะครับ เช่นเดียวกัน 1 น้อยกว่าก็เป็นการเปรียบเทียบโดยการจับคู่เหมือนเดิม เห็นไหมครับน้อยกว่าอะไรครับ น้อยกว่า2นะและที่ยังไม่มีคู่เหลืออยู่อีก 1 เห็นไหมครับ ดังนั้น 2 มากกว่า 1 อยู่ 1 และ 1 น้อยกว่า 2 อยู่ 1 เรานำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ เด็กๆเราจะเขียนว่าอย่างไรดีครับ ถูกต้องแล้วนะครับ เราจะต้องนำเลขที่มากที่สุดมาเป็นตัวตั้ง นั่นก็คือเลข 2นะตามด้วยจำนวนที่ทำการจับคู่ไว้คือ 1 และจำนวนที่ยังไม่มีคู่คือ 1 เห็นไหมครับ แล้วอย่าลืมนะ ใส่เครื่องหมายด้วยไม้บรรทัดนะครับ ใช้ไม้บรรทัด ระหว่างเลข 2 กับเลข 1 ใส่เครื่องหมายลบ ระหว่างเลข 1 กับเลข 1 ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะเท่ากับนะครับ ดังนั้น ข้อนี้นะจะได้ประโยคสัญลักษณ์การลบเป็น2ลบ1เท่ากับ1เห็นไหมครับเพราะมีความหมายเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบมากกว่าหรือน้อยกว่า มีความหมายเป็นการลบนะครับและในการลบนั้นต้องนำเลขที่มีค่ามากที่สุดขึ้นเป็นตัวตั้งนะครับและตามด้วยเลขน้อยเสมอเด็กๆจำไว้เลยนะครับต่อไป ข้อ 3.2 นับจำนวน รูปภาพก่อนนะครับ เรามาช่วยกันนับซิมันได้จำนวนตรงกับที่เขาเขียนให้หรือไม่ไอศครีม 1 2 3 4 5 6 เป็นไอศครีมโคลนนะครับ มี6นะต่อไปไอศครีมที่เป็นแท่ง 1 2 มีอยู่ 2 ถูกต้องนะครับดังนั้นจึงเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง 6 กับ 2 และ 2 กับ 6 นะครับโดย 6 เป็นการเปรียบเทียบนะมากกว่าและ 2 เป็นการเปรียบเทียบน้อยกว่าและอย่าลืมในการเปรียบเทียบเด็กๆต้องเอาไม้บรรทัดมาทำการจับคู่ด้วยนะครับจับคู่ที่ 1 จับคู่ที่ 2 ระหว่างไอศครีมโคนกับไอศครีมแท่งนะครับปรากฏว่าไอศครีมโคนนั้นยังไม่มีคู่นะครับนับได้คือ 1 2 3 4 ที่ยังไม่มีคู่จึงเป็นคำตอบคือ 4 นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้คำตอบเท่ากันคือยังไม่มีคู่เท่ากับ 4 นะครับยังไม่มีคู่เท่ากับ 4 นะครับ คราวนี้เราจะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบว่าอย่างไรนะครับ อันดับแรกเอาเลขอะไรมาขึ้นตั้งนะครับ คำตอบคือเลข 6 นะครับเพราะเป็นจำนวนที่มากนะครับที่สุดนะครับเอามาตั้งตามด้วยจำนวนที่ทำการจับคู่ไปมีกี่คู่นะครับคำตอบคือ 2 คู่ และตามด้วยจำนวนที่ยังไม่มีคู่คือเลข 4 ถูกไหมครับยังไม่มีคู่ เราก็จะไปเติมเครื่องหมายนะครับโดยใช้ไม้บรรทัดนะครับ ระหว่างเลข 2 กับเลข 6 ใส่เครื่องหมาย ลบ เลข2กับเลข 4 ระหว่างเลข 2 กับเลข 4 ใส่เครื่องหมาย เท่ากับนะครับใส่เครื่องหมายเท่ากับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ นะข้อ 3.2 จึงตอบ6ลบ2เท่ากับ4นะครับ ต่อไป ข้อ 3.3 นะอันดับแรกทำอะไรก่อนนะครับเด็กๆทำให้เป็นนิสัยฝึกให้เกิดความเคยชินนะครับ นับรูปตุ๊กตาทางด้านซ้ายมือ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9คำตอบคือ9คือจำนวนนี้ถูกไหมครับแล้วก็นับ รูป ตุ๊กตาทางขวามือ1 2 3 4 5 6คือคำตอบนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นการเปรียบเทียบนะครับระหว่างเลข9กับ6และ6กับ9นะครับเอามาทำการเปรียบเทียบกันแต่ในการเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าเราต้องเปรียบเทียบโดยการทำอะไรนะครับจับคู่ด้วยไม้บรรทัดนะครับเราก็มาจับคู่ที่1จับคู่ที่2นะครับโดยใช้ไม้บรรทัดขีดนะคู่ที่2คู่ที่3นะครับคู่ที่3และคู่ที่4ไปเรื่อยๆนะครับยังมีจับคู่อีกคู่ที่5ยังมีจับคู่ต่ออีกก็เป็นคู่ที่6ปรากฏว่าคู่ที่7 8 9นี่มีให้จับไหมครับไม่มีให้จับคู่ดังนั้นยังเหลือที่ไม่มีคู่คือจำนวนเท่าไหร่นะครับนับ1 2 3ดังนั้น3จึงเป็นจำนวนที่ยังไม่มีคู่เอามาเขียนเป็นคำตอบเพราะยังไม่มีคู่อีก3ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ แล้วเรานำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้อย่างไรนะครับ สิ่งที่เราจะนำมาเขียนตัวตั้งต้องเป็นจำนวนที่เป็นยังไงนะครับมากที่สุดนั่นก็คือเลข9นำมาเขียนเป็นตัวตั้งนะครับ ตามด้วยจำนวนที่จับคู่ได้มีกี่คู่นะครับคำตอบคือ6คู่นะครับและตามด้วยจำนวนที่ยังไม่มีคู่นั่นคือเลข3นี่คือคำตอบของข้อนี้นะคราวนี้เราก็จะไปใส่เครื่องหมายที่หายไประหว่างเลข9กับเลข6เครื่องหมายอะไรครับที่ต้องเติมตรงตำแหน่งนี้คำตอบคือ เครื่องหมายลบนะครับระหว่างเลข 6 กับเลข 3 นั่นคือเครื่องหมายอะไรนะครับคำตอบคือเครื่องหมายเท่ากับนะครับเครื่องหมายเท่ากับใช้ไม้บรรทัดนะครับ เครื่องหมายเท่ากับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ 3.3 ตอบ 9 ลบ 6 เท่ากับ 3 เป็นอย่างไรบ้างครับเด็กๆ ทั้ง 3 หน้า หน้า 75 76 และ 77 เด็กๆทำแล้วถูกต้องตรงกับที่คุณครูเฉลยไหมครับ แล้วอย่าลืมเทคนิควิธีการที่คุณครูสอนด้วยนะครับ เอาไปใช้แล้วพบกันใหม่ใน แบบฝึกต่อไปสวัสดีครับ